เลยไปอย่างนั้นล่ะ อีกทีหนึ่งอ้าวโอเครอดครับ สองไม้ติดอีกแล้ว ต่อไม้ ติดอีกแล้ว ไม้นี้จ่ายเสร็จที่เฮียต้องไปกด re bet ข้างนอกเลยนะทุกคนครับรีรายจ่ายหน่อยครับ YAK มาสวย ไหลอะไรต่อไหม ชิงฉับแถวแรกไหมไม่มีครับ Y ไกลโพ้นรอชิงฉับอยู่เพื่อนชิงฉับมาสวยงามอยู่ ไหลต่อไหมซองแดงสวยครับเคแถวแรกล้วนๆป่ามาปาทัดหรือเปล่าไม่ให้ครับ เคลงแถวสองน่าเสียดายจัดเลยทุกคนครับ พลาดไปนิดเดียวแต่หัวแรกเปิดมาสวยงามครับจัดไปที่รางวัลก็โตระดับซูเปอร์ 1,596 บาท เอาเรื่องอยู่เคเต็มระบบมาซองแดงหรือเปล่าเพื่อน10ว่ะ น่าเสียดาย น่าเสียดายน่าเสียดายเจมาไหมเพื่อนซองแดงก็ได้นะซองแดงแถวสองก็ได้นะเพื่อนนะ บางเกินซองแดงไหมโอเคพอใช้ได้ครับ ไหลอะไรมาต่อปาทัดแถวแรกไหม มาหูปาทัดลงแถวเซอร์ จัดไปรางวัลก็โต 5,500 ไม่ใช่ 5,000 ดิ552 บาทไป 5,000 อะไรล่ะ อย่าเพิ่งหมดไฟเพื่อน10แถวแรกไม่ให้ครับ โอ้เราหมุนเหลือเยอะแยะเพื่อนอย่าเพิ่งว่าวนะ โอ้ยแปะจะนอน โอ้ยปาทัดว่ะ เปลี่ยนไม่สวยเท่าไหร่ครับดอกนี้ ปั๊บเค ไป10แถวแรกมาหน่อยเพื่อน ไม่ให้ว่ะ10แถวแรกนี่คือไม่ค่อยลงเลยนะทุกคน ดูเจดิ G เปลี่ยนเป็น K โอ้โหกบอย่างนี้เดี๋ยวอย่าได้หวังถ้ากบอย่างนี้อย่าได้หวังทุกคนครับเปลี่ยนไป ไหลไหมไม่น่าจะไหลต่อทุกคนครับไหลค่อนข้างที่ยากแต่ไหล10มาก่อนดอกนี้แล้วก็น่าจะหมดแล้วล่ะ โอเคเจเต็มระบบครับ แถวสองไม่ขยับมาแล้วขยับแล้วทุกคนครับ โอ้ไม่ได้เล่นต่อครับน่าเสียดาย เอาล้วนเลยนะเพื่อน โอเคจ่าย KJ มาปาทัดแถวสองไม่มีน่าเสียดายน่าเสียดาย จัดไปรางวัลรวม 3,372 บาทค่อนข้างที่สวยงามครับดอกนี้ขอรีข้างนอกหน่อยทุกคนครับ นี่ดูดิแม่งไม่มีรายจ่ายเลยดีนะเฮียตัดสินใจรีถูกต้องแล้วล่ะทุกคนครับ โอ้โหเอาไหลนอกเฉย ไหลนอกเฉย ไหลนอกงี้ข้างในมันจะจ่ายเฮียไหมเนี่ย ไหลนอกงี้ข้างในมันจะจ่ายเฮียหรือเปล่าเนี่ยทุกคนครับ ไป โอเคสบายบือซาดือเบอ สบายบือซาดือเบอ เอ้าโอเคลอต อีกทีเดียวเพื่อน โอ้ไม่รอด <laughs> ไม่รอดทุกคนครับงั้นขยับไป 1,500 ครับ ขยับไป 1,500 ปะ ขนาดรีข้างนอกแล้วนะทุกคน โอ้หน่วงอย่างนี้ไม่น่าจะสวยหรือเปล่า มีการตุกมีหน่วงให้เห็นทุกคน เลยก่อนโอเคสวยเพื่อน โอเคสวยเพื่อนข้างบนนิ่มๆเลยข้างบนนิ่มๆข้างบนกินนิ่มข้างบนกินนิ่มข้างบนกินนิ่มเพื่อน ข้างบนกินนิ่มๆไป อ้าวหลอด อีกทีเดียวเท่านั้นเพื่อน โอเครอดอยู่ฮะไป let's go ถ้าดอกนี้มีกำไรเฮียน่าจะออกแล้วทุกคนครับมันค่อนข้างที่จะแบบจ่ายไม่ค่อยจ่ายจ่ายแล้วก็ไม่จ่ายหัวจะปวดครับ เค ไปก่อน ว่าท้าสวย10ว่ะโอ้10แถวแรกลุ้นยากนะครับทุกคน ไหลเคต่อ ป้าบชิงจับแถวแรกมาก่อนไหมไม่มาครับให้เคมา อุ้ยอย่างนี้ไม่สวยนะเหมือนจะขาดทุนนะอย่างนี้นะ เอ็งว่าอย่างนี้เฮียใจคอไม่ดีเลยว่ะเฮียบอกไว้ก่อน โอ้ว่าอย่างนี้ไม่สวยทุกคนครับว่าอย่างนี้ไม่สวยแล้วโอ้โห ไม่สวยแล้วครับ เอาแล้วเละครับ ไม้นี่ดูสีท่าจะเละทุกคน โอ้โห โอ้โหเพื่อนแปะ ไม้นี่เละครับทุกคนครับ ตายไปเบ็ด40หน่อย โอ้โหทำกันได้ลงคอนะแปะนะแปะนะแปะนะ ว่าจะออก16นาทีไปแล้วทุกคนครับอาจจะมี part 2นะ อาจจะมี part 2นะครับ ถ้ายาวเกินนะทุกคนครับ โอเคสวย โอ้ยเสียวทุกดอกที่มันผ่านจริงๆ โอ้ดำ แปะ ขอรีหน่อยทุกคนครับ มา เฮียยาวทุนเฮียคืนละ หัวร้อนอย่างนี้ไม่ดีนะทุกคนครับเฮียแนะนำว่าอย่าทำตามเด็ดขาดเฮียขอร้องเลยนะครับสำหรับคนที่ติดตามเฮียอยู่นะ เราอย่าหัวร้อนเราค่อยๆปั่นไปได้ครับแต่ว่าของเฮียมันจะนานเกินมันจะน่าเบื่อนะครับ มา ต้องเสี่ยงแล้วทุกคนครับ อุ้ยเลยไปก่อนโอ้โหเองแม่งเอ้ยเสียวเหลือเกินแปะ โอ้ย เป่าปากแล้วเป่าปากอีกทุกคนครับ โอ้ยหน่วงอย่างนี้ <laughs> ขอทีเดียวเท่านั้นเพื่อนเอ้ย ขอเล่นเถอะ มันให้เล่นว่ะทุกคนไปครับ14x12ไม้ 5,000 ครับ มา เพื่อนมา ให้เล่นแต่ไม่จ่ายนี่ก็หนักนะทุกคนนะเฮียบอกไว้ก่อนนะครับเจไป ให้เล่นแต่ไม่จ่ายนี่ก็คือ ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากไม่ได้เล่นนะไหลไปก่อนเพื่อนคิวไม่แถวแรกโอเคไหลอย่าว่าเขาเด็ดขาดอย่าว่าเพื่อนรักเฮียปาทัดแถวสองมาไหมเพื่อน ค้าง ไม่มา จัดไปก่อนก้อนโต 2,460 ครับ มาเพื่อนมา ปราถา คิวแถวแรกไหมคิวแถวแรกมาแถวสามไม่มี โอ้ จัดมาก็โต 2,400 บาททุกคนครับ โอ้ยอย่าเพิ่งว่าวเพื่อนขอร้องเลย ขอร้องเลยอย่าเพิ่งว่าวเฮ้ย เจเต็มระบบไปก่อน ไหลเคต่อสวย ปั๊ม เอไหลมาสวยเป็น Y ครับ Y ดอกนี้คิวได้เล่นละตัวหนึ่งล่ะ จริงฉับด้วยสวยงาม 4,000 สไหลอะไรต่อไหมโอเคสุดยอด very good เพื่อนได้ very good ไปเลย จัดไปที่รางวัลก็โตระดับซูเปอร์ 5,520 บาทครับทุกคนครับ เอาหน่อยเพื่อนเอ้ยขออีกนิดนึงโอ้ชิงฉับเต็มระบบครับมา สวยงามครับเฮียตั้งไว้กำไร 5,000 พอนะจริงๆแล้วแต่ขอ 5,000 มา ขอ 5,000 เลยเพื่อนพูดรู้เรื่องทีเดียวจบ โอ้ไม่น่าจะให้ซองแดงมาก่อนครับเอไหมเพื่อน scatter จะแตกในปะล่ะแตกในก็มา ไม่ให้เอ้ามาครับใครบอกไม่มาแตกในมาก่อนเลยละกันเอ้า แต่จะจ่ายหรือเปล่านะครับ ตอนแรกเหลือ1หมุนนะทุกคนครับดูกันว่าแตกในมา8รอบเนี่ยมันจะจ่ายเราสักรอบไหม ยังไม่จ่ายเลยนะแตกในมายังไม่จ่ายสักรอบเลยนะทุกคนครับ เกินไปเพื่อนเกินไปจ่ายมาก่อน แตกในมาทั้งทีก็จ่ายหน่อยเถอะขอร้องล่ะ โอ้แตกใน8รอบทุกคนครับจ่ายเฮียรอบเดียว ดูกันเอาเองแล้วกันแตกในมา8รอบจ่ายเฮียรอบเดียวครับจัดมารางวัลรวม 13,000 ครับ แตกในเพิ่มมา8รอบนะแต่จ่ายเฮียแค่รอบเดียวทุกคนครับ ดูกันแล้วกันว่าเกมแปะเวลาแตกในมันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะเฮียบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้ดีอะไรเลยนะกับเกมแปะแตกในนะครับ ไป มาทิ้งทัวร์ดอกสุดท้ายครับ ปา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 โอเคลัด โอเคลัด โอเคสวยเพื่อนเอาอีกทีเดียวพอเลย อีกทีเดียวพอเลย โอ้นี้แปะคือแบบให้เล่นแบบ2ไม้ติดแล้วก็มันก็จะกินกินแล้วก็ให้เล่น2ไม้ติดนะครับทุกคนนะถือว่า โอเคไหมมันก็ ไม่ได้โอเคขนาดนั้นทุกคนครับ แต่ก็โอเคก็ได้อยู่อย่างน้อยมันก็ยังให้เล่นนะทุกคนครับ จำไว้วันนี้แปะให้เล่น2ไม้แล้วก็กินแล้วก็ให้เล่น2ไม้แล้วก็โอ้โหดอกนี้ชิงจับเต็มระบบอย่าเพิ่งเห็นเคเต็มระบบมาอีกหนึ่งทีครับชิงจับแถวแรกไหมไม่มาครับโอเคสุดยอดกำไรตามเป้าหมายที่เฮียตั้งไว้ครับ โอเคถือว่าโอเคครับ จัดไปรางวัลก็โตระดับซูเปอร์ 1,008 บาทครับJ มาสวยเปลี่ยนเป็น K ไหมลูกไม่ครับเปลี่ยนเป็น A กับ Q ป้าทัดสวย น่าจะไม่ไหลต่อนั่นไง อุ้ยปาทัด ค่อนข้างถามว่าหมุนง่ายไหมก็พอที่จะง่ายอยู่นะครับสำหรับแปะวันนี้ทุกคนก็ถือว่าเล่นได้นะครับ ถือว่าเล่นได้เลยครับสำหรับแปะนะครับกับแล้วก็สูตร 14x12 การันตีว่ากำไรครับกำไรทุกไม้เลยที่ได้เข้าไปเล่นนะทุกคนครับ กำไรทุกไม้ที่ได้เข้าไปเล่นเลยนะครับ ป้าชาร์จไปก่อนครับ ซองแดงไหลต่อเฉย คิวไหลมา เคไหลไปโอเคสวยเคไหลมาสวยป้ามกับ10ด้วยครับ โอ้กำไรมา 6,000 นี่ก็มาถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนกับช่วง สายๆเที่ยงๆอย่างนี้กับแปะนะครับจัดมาก้อนโต318 บาทครับ เค โอเคแล้วล่ะครับเฮียน่าจะพอแล้วทุกคน จัดมาเงินรางวัลรวม 1,740 บาทครับ โอเคครับ วันนี้เฮียพาผู้เอ็มวาร์ปเกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย PG ทุกคนครับ ก็บอกเลยว่าสูตร 14x12 นี้การันตีเล่นได้ครับ ได้เข้าไปเล่นกำไรทุกไม้จริงครับทุกคนครับ ว่ามันจะมีอยู่ตาหนึ่งที่ไม่ได้กำไรนะน่าจะขาดทุนแค่ตาเดียวถือว่าเฉลี่ยถัวเฉลี่ยแล้วก็มีกำไรมากกว่าที่จะไม่มีกำไรนะทุกคนครับ ก็ถือว่าสูตรนี้ใช้ได้ครับ ต้องขอบคุณคุณน้ำมนต์ด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่เอาสูตรคุณน้ำมนต์ไปใช้ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับเฮียการันตีเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันเว้ยเจอกันใหม่ วัยรุ่นสำหรับคนที่สนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม เจอกัน